สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับภารโรงท่านหนึ่งที่ถูกหักเงินเดือนเพื่อเอาไปซ่อมรถทั้งทั้งที่รถคันนี้เป็นรถของโรงเรียนและเขาเนี่ยไม่ได้ทำพังด้วยครับโดยจุดเริ่มเรื่องเลยนะครับก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักการภารโรงในโรงเรียนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งการทำงานของลุงเนี่ยก็ทำมากว่าสิบปีแล้วนะครับก็ทำมาเรื่อยนานนะครับโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรในระหว่างที่คุณลุงทำงานอยู่นะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจากคณาจารย์และก็ผอ.ให้ขับรถรับส่งนักเรียนนะครับซึ่งทางคุณลุงเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ได้แบบปฏิเสธงานอะไรนะครับถึงแม้งานตรงเนี้ยจะไม่ใช่งานของภารโรงนะครับคุณลุงเนี่ยก็ยินดีทำนะครับแล้วก็ตอบตกลงที่จะทำแล้วก็ทำเนี่ยมาเรื่อยมาเลยนะครับโดยรถนะครับที่ใช้รับส่งนักเรียนเนี่ยจะเป็นรถของทางโรงเรียนนะครับยี่ห้อ โตโยต้า ฮีโร่นะครับอายุของรถเนี่ยน่าจะประมาณแบบสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างเก่าแล้วครับโดยรถตัวนี้นะครับถูกดัดแปลงนะครับให้เป็นรถรับส่งนักเรียนแต่ด้วยความที่รถคันนี้นะครับเก่ามากแล้วทุกครั้งหรือว่าหลายๆครั้งที่แบบทำการใช้รถหรือว่าขับรถเนี่ยอาจจะต้องมีการเติมน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับซึ่งทางคุณลุงภารโรงคนนี้นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแล้วก็ขับรถรับส่งนักเรียนเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับแต่ในช่วงท้ายๆนะครับช่วงหลังๆเนี่ยทางคุณลุงนะครับมีธุระนะครับจึงทำให้คุณลุงเนี่ยมีการยื่นลากิจนะครับกับทางโรงเรียนแล้วก็ได้รับอนุมัติมานะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณแบบ สองถึงสาม วันนะครับก็หลังจากนั้นนะครับทางคุณลุงเนี่ยก็ไปทำธุระเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างที่คุณลุงไม่อยู่นะครับก็จะมีคนเนี่ยมาขับรถแทนนะครับเพราะเป็นวันธรรมดาแล้วต้องมีรถเนี่ยขับไปรับไปส่งนักเรียนนะครับหลังจากนะครับที่คุณลุงเนี่ยทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนเพื่อทำงานเป็นปกตินะครับก็ถูกเรียกนะครับเข้าไปคุยกับทางผอ.และคณาจารย์นะครับแล้วก็คุยในเรื่องของรถนะครับเพราะรถในปัจจุบันเนี่ยรถพังแล้วนะครับให้นำรถเนี่ยไปซ่อมทั้งผอ.นะครับก็สั่งทางอ่าผอ.นะครับสั่งทางคุณภารโรงคนนี้คุณลุงคนนี้ว่าเออเนี่ยลองเอารถไปซ่อมดูหน่อยว่าราคาเท่าไหร่ซ่อมได้ไหมอะไรยังไงคุณลุงนะครับก็นำรถเนี่ยไปซ่อมหลังจากที่ซ่อมนะครับปรากฏว่าบิลค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอายุรถเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยนะครับทางคุณลุงนะครับก็เลยเอาใบเสร็จเนี้ยไปยื่นกับทางคณาจารย์และก็ผอ.นะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับโดยข้อสรุปนะครับทางโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้ทางคุณลุงภารโรงคนนี้เป็นคนรับผิดชอบจ่ายค่าซ่อมรถ สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งคุณลุงเนี่ยก็พูดออกมาเลยนะครับเอ้ยเนี่ยผมเป็นแค่ภารโรงนะและผมเนี่ยขับรถให้เนี่ยเป็นเพราะเป็นหน้าที่เสริมที่ทางคณาจารย์เนี่ยสั่งมาผมก็เลยทำและอีกอย่างเงินเดือนผมเนี่ยแค่แบบ เก้าพัน หมื่นหนึ่งเองจะไปชดใช้ไหวได้ยังไงตั้ง สองหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดว่าเอาเงินเดือนผมเนี่ยไปจ่ายหมดเลยเนี่ยผมจะเอาอะไรกินที่บ้านผมก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านนะผมคงทนไม่ได้หรอกแต่นะครับถึงแม้ว่าคุณลุงเนี่ยจะอธิบายประมาณไหนนะครับทางโรงเรียนเนี่ยก็ยังหักเงินเดือนคุณลุงนะครับโดยเดือนแรกเนี่ยหักเงินเดือนลุงเนี่ยไปแบบน่าจะแบบเกือบหมื่นหนึ่งเลยนะประมาณนี้นะครับทำให้เดือนเดือนนั้นเนี่ยคุณลุงไม่ได้รับเงินเดือนเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณลุงเนี่ยก็มาปรึกษาครอบครัวนะครับเออเนี่ยจะทำยังไงดี ลูกสาวนะครับก็ยืนยันเลยครับว่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะให้ไปยื่นใบลาออกซะแล้วไปหางานอื่นทำเพราะแบบอย่างเงี้ยรถเนี่ยก็ไม่ใช่รถเรานะเป็นรถโรงเรียนและหน้าที่เนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่เรานะหน้าที่เราเนี่ยคือนักการภารโรงไม่ใช่คนขับรถรับส่งพนักเรียนเราเนี่ยอุตส่าห์ช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่อิดออดนะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้เขากลับมาโบยให้เราเหรอเออความจริงรถคันนี้มันไม่ใช่รถโรงเรียนหรอทำไมถึงแบบเบิกค่าซ่อมไม่ได้มันเป็นรถของครูคนใดคนหนึ่งหรอที่แบบเก็บเงินค่ารับส่งนักเรียนแล้วแบบไม่เอาเงินนั้นมาให้เราแล้วมาใช้งานเราฟรีหรือเปล่าทางลูกสาวเนี่ยก็เลยแบบไม่ยอมเลยนะครับตั้งป้อมเลยว่าเออเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องลาออกนะแล้วไปหาอาชีพอื่นทำแต่คุณภรรยานะครับที่แบบเป็นคุณแม่ของลูกสาวคนนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นในนองทำนองของการประนีประนอมมากกว่านะครับบอกว่าเออเนี่ยคุณลุงลองไปคุยกับทางโรงเรียนใหม่ว่าแบบผ่อนจ่ายเดือนละพันหรือว่า สองพัน ได้ไหมเพราะเงินเดือนเราเนี่ยแค่หมื่นเดียวเองถ้าเกิดว่าตัดไปแบบหมื่นหมื่นหมื่นตลอดเลยเนี่ยมันไม่ได้เราเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวเอาเงินที่ไหนแบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟละมันไม่ได้ยังไงลองไปต่อรองกับทางโรงเรียนดูซึ่งทางคุณ นักคุณลุงภารโรงนี่นะครับก็อยู่ในขั้นตอนนะครับกำลังพูดคุยกับทางโรงเรียนนะครับว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเขานะความจริงเนี่ยคนรับผิดชอบเนี่ยต้องไม่ใช่เขานี่ต้องเป็นทางโรงเรียนหรือคณาจารย์หรือใครหรือเปล่าที่แบบทำธุรกิจนี้เพราะเขาเนี่ยแค่ไปช่วยเหลือและการช่วยเหลือของเขาเนี่ยมันไม่ได้เงินเดือนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของครอบครัวนะครับของทางคุณลุงที่เป็นคนภารโรงคนนี้นะครับก็หลังจากเรื่องราวนี้นะครับแชร์ไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆคนเนี่ยก็แชร์ในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือเข้าข้างคุณลุงนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะบอกประมาณว่าเออเนี่ยรถคันนี้มันเป็นรถโรงเรียนจริงหรือเปล่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าโรงเรียนมีการแบบ รถนำรถมารับส่งเนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ใช่หรอและค่าใช้จ่ายตรงนี้มันไปอยู่ตรงไหนและทำไมถึงไม่แบบจ้างคนขับรถมาดูแลโดยเฉพาะเลยเพราะคนขับรถที่ดูแลโดยเฉพาะเลยเนี่ยน่าจะดีกว่านะคุณลุงเนี่ยจะได้โฟกัสที่แบบงานของคุณลุงแล้วก็ไม่ทำตรงนี้อีกหรือหลายๆคนนะครับก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าตรงเนี้ยมันเป็นการแบบ ปัดความรับผิดชอบหรือเปล่าหรือว่าแบบขี้เกียจเบิกเงินอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้แบบโบยความรับผิดชอบมาให้คุณลุงหรือบางความคิดเห็นนะครับก็บอกประมาณว่าเออเนี่ยมันเกิดแบบคอร์รัปชันอะไรข้างในโรงเรียนนี่หรือเปล่าเข้าใจว่าโรงเรียนอาจจะไม่ได้โรงเรียนแบบขนาดใหญ่นะพอรถนี่ก็เก่าแล้วและการที่มีการรถรับส่งโรงเรียนเนี่ยมันต้องมีรายได้ต้องเก็บเงินผู้ปกครองหรือเปล่าเพราะปกติเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่บริการที่แบบเป็นบริการฟรีนะต้องมีค่าใช้จ่ายและเงินตรงเนี้ยมันไปอยู่ตรงไหนมันเข้ากระเป๋าใครบางคนหรือเปล่าแล้วพอเกิดปัญหาเนี่ยก็มาโบยให้ภารโรงหรออะไรเงี้ยมันไม่แฟร์เลยนะโรงเรียนไม่ยุติธรรมเลยหรืออีกคนนึงนะครับก็แสดงความเห็นประมาณว่าเฮ้ยคุณลุงเนี่ยอย่าไปยอมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ไปแจ้งตำรวจหรือว่าขึ้นศาลไปเลยเพราะคุณลุงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะรถคันนี้ไม่ใช่รถคุณลุงและตอนที่ขับไปเนี่ยคุณลุงรู้อยู่แล้วนี่ว่าจะต้องมีการเติมน้ำมันเครื่องตลอดเวลา ไอ้ระหว่างที่คุณลุงเนี่ยลาพักหรือว่าลากิจไปเนี่ยมีคนมาขับแทนน่ะคนนั้นน่ะเขาไม่เติมน้ำมันเครื่องหรือเปล่าเลยทำให้รถเนี่ยมันพังซึ่งคุณลุงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยในระหว่างที่คุณลุงขับรถแล้วก็ออกไปเนี่ยรถมันใช้งานได้ปกตินะเพราะฉะนั้นคุณลุงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องลาออกทำงานเหมือนเดิมและเงินเนี่ยก็ไม่ต้องยอมให้หักด้วยอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นนะครับของในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีต่อประเด็นประเด็นนี้นะครับในความคิดส่วนบุคคลของผมนะครับก็ คือการรับส่งนักเรียนนะครับมันก็โอเคนะครับเพราะในบางครั้งเนี่ยพ่อแม่จะต้องมาทำงานเนาะแล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยมีรถรับส่งจะได้แบบปลอดภัยด้วยมีคนมารับมาส่งนะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อผู้ปกครองด้วยแต่ก็ต้องเคลียร์ให้ชัดๆนะครับเพราะในประเด็นนี้ผมเข้าใจว่าผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องมีจ่ายเงินนะครับให้กับทางโรงเรียนหรือให้ทางใครสักคนนึงนั่นแหละที่เป็นคนมารับมาส่งนะครับเพราะบริการนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่บริการฟรีนะครับและเงินตรงนี้ผมก็ต้องสงสัยนะครับว่าไปอยู่ตรงไหนทำไมถึงไม่มีอยู่กับคุณลุงภารโรงบ้างล่ะคือจ้างเขารับส่งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ในเรื่องของการที่ให้ลุงเนี่ยรับผิดชอบเรื่องการซ่อมแซมรถเนี่ยอันนี้ผมแบบไม่เห็นด้วยมากๆเลยนะครับเพราะคุณลุงเนี่ยเขาไม่ได้ทำรถพังและอีกอย่างรถคันนี้ไม่ใช่รถของคุณลุงด้วยซ้ำไปนะครับคุณลุงเนี่ยแค่มาช่วยเหลือเพราะเห็นว่าตรงเนี้ยเราทำได้ก็เลยช่วยเหลือคนละไม้ลงมือไปไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับกับการที่เราแบบจะเอาเปรียบคนที่แบบใจดีคนที่แบบพยายามช่วยเหลือเราอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นเนี้ยผมแบบไม่เห็นด้วยเอามากๆเลยนะครับทำไมคนดีคนมีน้ำใจเนี่ยจะต้องโดนเอาเปรียบนะครับมาเนี้ยไม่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 โอเคเลยนะครับครับถ้าเป็นคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ในมุมมุมมองไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ